เปลี่ยนแผนไปคือก่อนที่เราจะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวอะค่ะเราอาจจะต้องเตรียมแผนทั้งแบบบูรณาการทุกหน่วยทุกเหล่าอย่างเงี้ยว่าจะเตรียมการยังไงให้ประชาชนได้รู้ก่อนเบื้องต้นไม่ใช่ว่าแบบมาทำทีหลัง
การเดินทางต่างๆค่ะเพราะว่าเหมือนมีหมอดูหรือว่ามีแบบองค์กรต่างๆก็เริ่มมาบอกว่าเออตรงนี้จะแบบหวั่นภัยอาจหวั่นนู่นนั่นนี่
อะไรนะคะ
หมายถึงว่าการเตรียมการในการเดินทางอะไรเงี้ยเราแบบชะงักไหมหรือว่าเราต้องคิดก่อนไหมเพราะเหมือน หลายๆที่เขาก็เริ่มมีการออกมาว่าให้ระวังตรงนี้หมอดูก็มีบอกให้ระวังตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างญี่ปุ่นหรือว่า
ก็ ขวัญว่าเราระวังเอาไว้ดีที่สุดค่ะไม่ จิ้งจกตัวหนึ่งทักอะเรายังหยุดเลยถูกไหมแต่อันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นหมอดูหรือว่าผู้รู้ในเรื่องของวิชาชีพต่างๆถ้าเกิดว่ามีท่านไหนที่ออกมาเตือนเราเป็นผู้ฟังเราก็แค่ฟังเสร็จแล้วเราบอกต่อไม่เสียหายกับการที่ว่าเราจะระมัดระวังเอาไว้เบื้องต้นอย่างน้อยเราก็ได้ความรู้เพิ่มเติมถ้ามันเกิดขึ้นจริงเราก็ได้ความรู้ขึ้นมาในชีวิตเพิ่มขึ้นถ้าไม่จริงแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ลืมแต่เราก็ฟังไว้ก่อนดีกว่า
ก็ดูอยู่ใช่ไหมคะหมายถึงว่าเราก็ดูข้อมูลตรงนี้อยู่
คะ ก็ดูแต่เราก็ต้องคัดกรองบางอย่างมันก็จะมีทั้งข่าวจริงข่าวเท็จอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ถึงกับขั้นงดเดินทางเลยอะไรอย่างงี้
วันนี้ก็ยังเข้าห้างมาฉ่ำ
ไม่แค่กรุงเทพไงหมายถึงว่าต่างจังหวัดหรือว่าโซนอะไรที่เขาแบบว่า mark ไว้ว่าแบบเฝ้าระวังนะ
ก็ที่ขวัญได้ยินได้ฟัง ก็พอทราบอยู่บ้างแต่ก็ให้กำลังใจอย่างเมื่อวานที่ฟังเขาก็บอกว่าที่ก็จะเกิดที่กาญจนบุรีใช่ไหมคะก็ ขอให้กำลังใจที่พี่ๆทุกคนที่การละกันก็เตรียมความพร้อม safety เอาไว้ถ้าเป็นไปได้เราออกนอกพื้นที่ก่อนแล้วก็พาผู้สูงอายุพาเด็กๆน้องๆพาสัตว์เลี้ยงออกนอกพื้นที่ก่อนเพราะว่า เราต้องเอาชีวิตเราไว้ก่อนเนาะในเรื่องของทรัพย์หรือว่าในเรื่องของพื้นที่หรืออสังหาเราสร้างกันใหม่ได้ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจที่ดีในการแก้ไขปัญหาละกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขวัญกล้องนี้ค่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคขวัญทั้งพี่ ค่ะ
ให้เครื่องนี้อยู่มานะ
ขวัญคะเดี๋ยวเสร็จแล้วรบกวนมาตรงนี้นะจ๊ะ ขวัญอีกทีนะคะแนวหนึ่งสอง
ไม่หล่อเนาะพูดถึงว่ามันก็ไม่พี่ขวัญ
ค่ะ
ขวัญคะ พี่ขวัญทางนี้หน่อย
ค่ะเดี๋ยวกล้องนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะนี่ค่ะหนึ่งสอง ตอนนี้นะคะหนึ่งสอง โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ